ในช่วงปลายฤดูฝน หลายจังหวัดจะเจอการระบาดของปูในนาข้าว แต่ที่จังหวัดน่าน ปูในนา จะถูกแปรรูปเป็นอาหารพื้นบ้าน ที่สร้างความพึงพอใจให้กับคนน่านมาเป็นเวลานาน วันนี้เขยเมืองน่านจะพาท่านไปชมวิธีการแปรรูปปูในนาเป็นน้ำปูอาหารพื้นบ้านที่แสนจะอร่อยครับผม
เดือนหยัง
เดือนกันยาเนี่ยถ้าบ้านเฮาก็เดือน12
นี่เดือนกันยา เออ
อืม
ใบจะไคร้
เออ
ใบอันยะนาง
เออ
ใบขมิ้น แล้วก็ใบข่าแล้วก็
ยันแล้วก็มะกอก
ใบมะกอก
อืม
มะกอกเมืองน่ะ
ยก
เออ
มันเลี่ยมบ่ลูกมันจะเลี่ยมมันจะสวย
อืม
มันจะสวย ใบยานาง นี่ ใบข่าอย่างป้อมใบจะไคร้
ย่านางนี่มันเกี่ยวกับสีไหมทำให้สีมันเข้ม
เกลียวกะเกลียวแล้วก็เนื้อมันจะเลี่ยมดีเนี่ย
อืม
เนื้อมันจะเลี่ยมดี ใส
มาบ
ทำก่อนบด
เออ
เออมัน
ดเครื่องนี้บดแล้วทำอะไรต่อ
เอาไป
จับมาปั้นอีกทีหนึ่ง
เอา ไปกองเนี่ย
กรองเอาน้ำมัน
ไม่ให้มีกากเอาแต่น้ำ
เออ
ไปหมัก
ไปหมักหนึ่ง
มันมีกลิ่น บอกอันตอนจะกลายไปตำออกไปเหี่ย นะตำออกแล้วก็มันกลายไป
แสดงว่าน้ำปูเนี่ยถ้าบ่มีกลิ่นมัน
มันบ่ลำอันเขาเจ้ายัง
บ่ลำนะ
มาปั้นอีกทีหนึ่ง
เอา ไปกองเนี่ย
กรองเอาน้ำมัน
ไม่ให้มีกากเอาแต่น้ำ
ไปหมัก
ไปหมักหนึ่งคืน
อืม
แล้วมาต้ม แล้วก็ตอนต้มก็ใส่ น้ำมะกรูดเนาะ
อืม
น้ำมะกรูดแล้วก็ถ้ามันเขาก็ใจไฟ ปานกลางเส้นละไก่จากนั้นก็ใจไฟอ่อนๆ แล้วก็เส้นละกะ ตำกระเทียมข่า
ค่อย
จะไคร้ ผงแล้วก็เกลือ ตามชอบพริก
เขาจะเอาเพชร
พริก พริกผงพริกตีป่นแล้วเนี่ย
เคี่ยวจน
เออเที่ยวจน
มันเหลือนิดเนี่ย
บ่มีน้ำสักหน่อยมันพอหม้อฮะนะ
มันมีน้ำเลย
จนงวดจะเป็นไม่มีน้ำเนาะ
ทีแรกมันจะเป็นสีเหลือง
ยังบ่ได้กัดเนี่ยฮะนะ
อืม
ข้นต่ำข้นก้นต่ำอันเคี่ยวต่ำเคี่ยวจะเป็นสีดำ
ครับ ของกินที่คู่กับน้ำปูนะครับก็คือหน่อไม้นะครับ จะใช้หน่อไม้จิ้มน้ำปูโดยตรง หรือว่าจะเอามายำก็สุดแต่ความถนัดของผู้บริโภคนะครับ นอกจากนั้นบางท่านอาจจะ เอาลงใส่ กระปุกเพื่อวางขายในตลาดนะครับ ราคาต่อกิโล แพงกว่าหมูด้วยซ้ำไปนะครับ ผสมอะไรบ้างครับเวลาก่อนกินเนี่ย ครับ
อย่างง่ายนะ พริกป่นอย่างละ พอนึก ถ้าเราจะเอาพริกสดก็ได้เขาเผาเนี่ย สักหน่อยตำโขลกใส่พริก สดก็ได้พริกอันนี้ก็ได้ ตำส้ม ใส่ แกงหน่อไม้กระจู้มันยำหน่อไม้นี่ แล้วแม่ ยำใส่กันนะ นั่นยำหน่อไม้ก็ใส่อันนี้อ่ะ
แล้วมันเก็บไว้ได้นานไหมครับ
นี่
ครับ
ไว้ทั้งเจ้าจะจิมาได้ก็ได้อ่ะ
คนน่านอยู่กับธรรมชาติ อยู่อย่างพอเพียง ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวเมืองน่าน เมืองเก่าที่มีชีวิต วันนี้สวัสดีครับ